กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรายังคงเกาะติดกับโรคเวชศาสตร์เขตเมือง เป็นโรคที่พบได้บ่อยมากในคนในเมืองอะค่ะสืบเนื่องจากมีสาเหตุหลายประการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมรวมถึงสภาพแวดล้อมหนึ่งในโรคที่พบบ่อยพบมาก นั่นก็คือปัญหาสมรรถภาพทางเพศเสื่อม เชื่อไหมคะจากข้อมูลเราพบว่าคนที่อายุน้อยที่สุดที่มีปัญหานี้เนี่ยอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นเอง ไม่ใช่คนวัยทำงาน ไม่ใช่วัยสูงอายุแต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปด้วยกัน ถึงเรื่องของสาเหตุ อาการ วิธีการในการรักษาและการป้องกันว่าทำอย่างไรได้บ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
ก็เพราะว่า โรคที่เกี่ยวกับเวชศาสตร์เขตเมืองเนี่ยเรานิยามถึงโรคที่มีความ ชุกค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับเมืองกับชนบทเนาะครับ ในเมืองเนี่ยผมว่าสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยมันเร่งรีบ ส่วนหนึ่งก็ทำให้คนที่อยู่ในเมืองนี่มีความเครียดสูงกว่าคนที่อยู่ในชนบท เพราะฉะนั้น ความเครียดเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ ผมคิดว่าเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่า อย่างที่บอกละคนมี เพศสัมพันธ์ได้ในอายุที่ นานขึ้น นะครับในช่วงอายุที่นานขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องพบในส่วนนี้มากขึ้นแน่นอนแล้วก็ผมว่าในเรื่องของ การมีไลฟ์สไตล์ที่เข้มข้นในเรื่องของการบีบคั้นทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็สภาพทางสังคมการจราจรอะไร มันมีแต่จะหนักขึ้นทุกวันครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอุบัติการณ์พวกนี้น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือคนไข้เข้าถึงแพทย์ได้มากขึ้น ขนาดของปัญหาก็เลยดูเหมือนจะมากขึ้นแล้วก็คนยอมรับ ในเรื่องของการพบแพทย์ในเรื่องปัญหาทางสุขภาพทางเพศเนี่ยมากขึ้นทั้งผู้ชายผู้หญิงผมว่าเหล่านี้เนี่ยส่งผลให้อุบัติการณ์ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นครับ อายุนี่จริงๆแล้วจากประสบการณ์นี้เราเจอในทุกกลุ่มอายุนะครับส่วนใหญ่เราก็คิดว่าผู้สูงอายุน่าจะเป็นกันเยอะเนาะครับแต่ว่าคนไข้ในเมืองเนี่ยโดยเฉพาะ ที่ผมเจอคนไข้เนาะ คนไข้ที่อยู่ในเมืองเนี่ยเจอตั้งแต่อายุน้อยๆก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพทางเพศละนะครับอายุน้อยสุดที่ผมเคยเจอเลยคือ18 ปีเนาะ ก็มาพบแพทย์ด้วยเรื่องของปัญหาเรื่องน้องชายไม่แข็งแรงแล้วครับ ซึ่งก็อย่างที่ สาเหตุของการเกิดโรคอันนี้เนี่ยก็คือเกิดได้ทั้งจากสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจ ในกลุ่มที่อายุน้อยสภาพจิตใจน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหานะครับแต่ว่าในกลุ่มที่อายุเยอะนะครับก็จะเป็นสภาพร่างกายเป็นหลักแล้วก็จะมีผลกระทบทางจิตใจตามมาควบคู่กันไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่แตกต่างกันซึ่งก็จะนำไปสู่ การวางแผนการรักษาที่ไม่เหมือนกันด้วยเช่นกัน ผมว่าหนุ่มๆไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยคงรู้ได้นะครับก็คือว่าน้องชายไม่แข็งแรงนะครับอย่างที่ควรจะเป็นนะครับสัญญาณเริ่มต้นก่อนเลยเนี่ยก็คืออาจจะ ในตอนช่วงเช้าๆเนาะปกติน้องชายจะมาปลุกแต่เช้าก็เริ่มมาปลุกช้าลงหรือปลุกน้อยวันลงนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงของน้องชายก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับจากเคยเต็มที่ 100% อย่างเนี้ยก็อาจจะลดลงเหลือ 90% 80% แล้วก็ค่อยๆลดลงตามลำดับ นะครับอันนี้ผมว่าอันนี้เป็นสัญญาณเตือนนะครับที่อาจจะต้อง คิดแล้วว่าเอ้ยมันเริ่มจะมาเยือนเราแล้วครับผม อันนี้เป็นกลุ่มที่เป็นสาเหตุจากการ ป่วยทางร่างกาย แต่ถ้ากลุ่มทางจิตใจเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน สัญญาณเตือนคือจู่ๆมันเหมือนตกเหวไปเลยครับ เดิมเคยมี มั่นใจนะครับในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เต็มร้อยมาตลอดจู่ๆมันรู้สึกเฟลไปเลยวูบมันหายไปเลยอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากสภาพจิตใจเป็นหลักนะครับก็คือสูญเสียความมั่นใจเนาะ ก็เปรียบเสมือนถ้าเผื่อเราดูฟุตบอลกองหน้าเวลายิงประตูไม่ได้หลายๆแมตช์มันก็เสียความ มั่นใจครับก็ต้องฟื้นฟูความมั่นใจกลับมาด้วยครับผม ก็ตามสาเหตุทั้ง2กลุ่มเนาะครับ ขอเป็นในกลุ่มของทางร่างกายก่อนละกันในทางร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่เราจะหาสาเหตุก่อนนะครับโดย กลุ่มแรกเลยก็คือเราจะดูเรื่องของฮอร์โมนเพศชายก่อนที่เรียกว่าเทสโทสเตอโรนเนาะครับ ว่าคนไข้ที่มาพบแพทย์นั้นเนี่ยหรือมีปัญหาเรื่องหย่อนสมรรถภาพทางเพศนั้นเนี่ยฮอร์โมนเพศชายเป็นอย่างไร นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ฮอร์โมนเพศชายต่ำกับกลุ่มที่ฮอร์โมนเพศชายปกตินะครับในกลุ่มที่ฮอร์โมนเพศชายต่ำกลุ่มพวกนี้เนี่ย ก็จะมีอาการเตือนของฮอร์โมนเพศชายต่ำ มาก่อนเลยนะครับตั้งแต่เช่น นอกเหนือจากน้องชายไม่แข็งแรงหรือว่าไม่ค่อยตื่นมาทักทายตอนเช้าแล้วเนี่ยก็จะมีบางคนจะมีอาการร้อนวูบวาบตามตัวเนาะครับหรือมีเหงื่อออกโดยที่ไม่ค่อยเข้ากับชาวบ้านเขานะฮะหนวดขึ้นช้าลงนะครับบางคนรู้สึกเตี้ยลงด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าในกลุ่มที่ฮอร์โมนเพศชายปกตินะครับสาเหตุก็มักจะเกิดจากคุณภาพของเส้นเลือดไม่ค่อยดีปกติองคชาตผู้ชายเนี่ย เวลาจะแข็งตัวมันเหมือนกับเราเป่าลมเข้าลูกโป่ง นะครับถ้าเราเป่าลมได้เยอะนะครับลูกโป่งอันนั้นก็จะโป่งพองแล้วก็แข็งตึงในที่สุดนะครับ ถ้าคุณภาพเส้นเลือดไม่ดีเช่นมีเบาหวานมีไขมันในเส้นเลือดสูงก็จะทำให้ปริมาณเลือดที่เข้าสู่องคชาตเนี่ยมันไม่สามารถเข้าได้เต็มที่อย่างที่เคยเป็นก็จะทำให้ลูกโป่งของเราเนี่ยมันไม่แข็งตึงเต็มที่ครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุในการ ในด้านสภาพร่างกายหลักๆที่ไม่ใช่เป็นผลจากฮอร์โมนนะครับซึ่งในกลุ่มนี้นี่ส่วนใหญ่การรักษาแล้วก็จะเริ่มจาก การให้ยาเพื่อช่วย เพิ่มเลือดที่เข้าไปเลี้ยงองคชาตตัวที่เราคุ้นๆกันก็คือไวกราเนาะซึ่งเคยมี การนำใช้มา ในโลกนี้ตั้งแต่ประมาณปี 2000 ได้เนาะก็ประมาณ 20 กว่าปีละแล้วก็ยังถือว่าเป็นยาที่ดีอยู่นะครับนอกจากนั้นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือว่าต้องพยายามรักษาสุขภาพของร่างกายให้ดีระวังอย่าให้เป็นเบาหวานถ้าเป็นแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีไขมันอย่าให้สูงออกกำลังกายนะครับ <coughs> ก็จะมีคาถาหลักๆอยู่ 6 ข้อเนาะก็คือเน้นกินผักนะครับพักผ่อนพอ ไม่ง้อบุหรี่ หนีเหล้าเข้าฟิตเนสแล้วก็เจตคติคิดบวก นะครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะสภาพทางเศรษฐกิจสังคมการใช้ชีวิตสิ่งแวดล้อมรวมถึงโรคบางโรคและภาวะทางอารมณ์เนี่ยส่งผลทำให้มีปัญหาสมรรถภาพทางเพศเสื่อมได้ง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาการผิดปกติมีอาการบ่งชี้อย่าปล่อยไว้โดยเด็ดขาดอย่าอายโดยเด็ดขาดค่ะรีบพบคุณหมอเถอะเพื่อที่จะเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีอย่าไปซื้อยากินเองโดยเด็ดขาดนะคะรู้ก่อนป้องกันได้และรู้ก่อนรักษาให้หายได้ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ